เอ
โอ้โห
อ
บาจา
เฮ้ยว่าไงเพื่อนรองเท้าแตะ
บ้ากูชื่อมังกรดาวยอ
เออเนี่ย
ไปไหนกันมาเนี่ย
นี่มากับพระองค์ท่านเนี่ยเดี๋ยวไปไหนกันมาเนี่ยโหแล้วผู้หญิงเต็มเลยมึงพาพ่อมาด้วยไงเนี่ย
ไอ้บ้าพ่อที่ไหนละปู่กู
นี่เดี๋ยว
อันนี้เขาเป็นใคร
ถวายพระโคมพระยาค่ะองค์ราชบุตรมังตรา
เมีย
เออ
เสด็จมาที่นี่ ได้ยังไงเหรอพระยาค่ะ
ก็ตั้งแต่จากกันตอนนั้นเรียนจบใช่ไหมยังไม่ได้กลับแผ่นดินเลย
โอ้โห
ก็มาเมืองคู่มั่นก่อน
พระยาค่ะ
แผ่นดินนี้คือแผ่นดินคู่มั่นของเราเอง
แผ่นดินพม่าเหนือ
นี่มีคู่มั่นแล้วนะ
จริงเหรอพระยาค่ะ
จะแต่งงานแล้วด้วย
เขามีแฟนจะแต่งงานแล้ว
เออ
รักแล้ว
อย่าลืมไปงานแต่งเขานะ
อ๋อ คงเต็มที่แล้วแล้วก็มาหาพระกุมาร
อะไรเพื่อนเพื่อนพูดอะไรเต็มที่
เรียนรู้เรียนวิชาความรู้เต็ม
คือรอ
อ๋อ
ที่แล้วก็พร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วใช่ไหมพระยาค่ะ
ก็จากกันมาครั้งนั้นนั่นแหละ
เป็นไงบ้างพม่าเหนือดีไหมพระยาค่ะ
ก็ดีนะพม่าเหนือแผ่นดินคู่มั่นเราน่ะสวยสดงดงาม
พระยาค่ะ
ว่าแต่เพื่อนเถอะมายังไงที่พม่าเหนือ
กระหม่อมฉันก็มาทำธุระแถวนี้นะพระยาค่ะไม่คิดว่าจะได้มาเจอกับราชบุตรมังตรา
แล้วใครกันล่ะฮะ
อ๋อ
นี่เมียผม
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ชุดน้ำเงินครับเมียผมครับเจ้า
มีแฟนแล้วเหรอ
มีแฟนแล้วเหรอ
เออ
ชื่ออะไรอ่ะ
มัคควานชัยชนะ มัคควาน เมียกูชื่อมัคควานชัยชนะ
มังกรวาน ชื่อหมูพวกโคบานโคบอยด้วย
มันเอาบัตรให้กูดูอยู่
อ๋อ
มัคควาน
เออ
ว่าแต่พระคู่มั่นขององค์ราชบุตรมังตรา มีชื่อว่าอะไรเหรอพระยาค่ะ
อ๋อลืมบอกเลย
เป็นชาวพม่าเหนือด้วย
ถูกต้องเลย
อ่ะทำไมแล้วก็บอกเขาไปสิ
เราดีใจที่ได้เจอเพื่อนคู่มั่นของเราเธอให้นามว่าแพสยาเป็นราชธิดาแห่งแผ่นดินพม่าเหนือ
ทรงได้โปรดก่อนเพคะ หม่อมฉันมีนามว่าแพรสยาเป็นพระราชธิดาของเสด็จพ่อมังสุรเดชเพคะ
อ้าวแพสยาเฮ้ย มึงเห็นไหมวะ
เฮ้ย
คู่มั่นกูสวยมากเลย
สวยมากพี่ค่ะ
ดีเลยข้าไปเจอท่านพ่อมาแล้วท่านพ่อบอกว่าเจ้ามาทำบุญข้ามารับเจ้ากลับไปกับข้า
ไม่ได้เพคะ
หมายความว่ายังไงเจ้ารู้จักกันด้วยเหรอ แล้วทำไมไปกับข้าไม่ได้
คือว่าหม่อมฉันแพรสยา
ทำไมไปกับข้าไม่ได้
หม่อมฉัน
ทำไม
เป็นเมียพี่มังคยอไหมคะ
ไอ้มังคยอมึงก็ไอ้เพื่อนทรยศสิวะ
พี่มังคยอ
ยังไม่ได้กันเลย
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะเพื่อน
โถไอ้มังคยอกูเคยกอดคอเป็นเพื่อน
ใจเย็นก่อนนะครับ
หัวใจมึงเปิง เลอะเลือดลืมคำว่าเพื่อนแน่แน่วมึงคือไอ้เพื่อนทรยศ
องค์ราชบุตร
มึงมาคิดคด ต่อกัน
กลับไปเถอะเพคะ
ดูหรือมึงมาแย่งคู่มัน เขาคือคู่ขวัญนางแก้ว
กระหม่อมฉันอธิบายก่อนนะพระยาค่ะ
เมื่อก่อน รักกูเหลือเกิน เดี๋ยวนี้มึงมาเดินเปลี่ยนแนว แพทยา เจ้าเป็นคู่มั่นข้าต่างหาก
ผมจะไปไม่ได้
ไปคุยกันได้นะพะยะค่ะองค์ราชบุตร
มึงทำแบบนี้ได้ไง
ใจเย็นก่อน
กลับไปเถอะเพคะ
ณวันนี้มังคยอ จะต้องขอ แรงสยา
พวกมึงทรยศกู
เรารักกัน สัญญา กันมาเมื่อตาแป๋วแป๋ว
เจ้าคือคู่มั่นข้า
น้องขอบอกพี่มังตราพี่อย่า ทำท่ารำเสีย ขอพี่จงช่วยกันเชียร์
ไปกับข้า
รู้ฉันเป็นเมียเขาแล้ว
มึงดูมัน
จาก
เป็นเมียกันแล้ว
น้ำขยำสบู่ก็คงขอถู ไม่ทัน น้องขอให้เรา
พระไทยเย็นๆก่อนนะพะยะค่ะ
เลิ กกัน
ค่อยๆคุยกันนะพะยะค่ะ
มึงไม่ต้องพูด
น้ำตาลก้อนแก้วมันผลไม้ ก็หลวงมีค่าแค่หัวมันแก้ว
ไอ้มังคยอ มึงกับกูเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกัน
องค์ราชบุตร
แพทยาคือคู่มั่นกู
กระหม่อมฉันอธิบาย
ผมจะไปไม่ได้
กูขอคืน
ได้พะยะ
ไม่นะพี่มังคยอ
กระหม่อมฉันคืนไม่ได้พะยะค่ะ
ถ้าคืนไม่ได้ มึงกับกูต้องขาดกัน
องค์ราชบุตร
อย่าทำเช่นนี้เลยผมจะบอก
ฟังกระหม่อมฉันก่อนพะยะค่ะ
เอา
เดี๋ยวนี้นะเพคะ ผมจะบอกให้
และแล้วเจ้าหนุ่มมังคยอก็ได้รับบาดเจ็บด้วยมือของราช